การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาคือการฟังธรรมให้เข้าใจ สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็ทำเป็นตัวอย่าง อยากบรรลุธรรมไหม มาฟังธรรม พระพุทธเจ้าอธิบายปุ๊บเข้าใจจบ พระอาจารย์อธิบายธรรมะเรื่องจิต เรื่องของการเห็นความเป็นอนัตตาของจิต จิตเป็นธรรมชาติใสว่างเปล่าบริสุทธิ์มีจิตตะสังขารเป็นอาการเป็นกิริยา ก็คือไอ้เสียงนี้มโนภาพนี้อารมณ์นี้อาการที่รับรู้อยู่นี้ นี่คือกิริยาของจิตเป็นอาการ จิตกำลังอาศัยเครื่องมือนี้อยู่แค่นั้น จิตเขาต้องอาศัยเครื่องมือเพื่อเขาจะได้มาเรียนรู้ว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ แต่เมื่ออาศัยเครื่องมือกลับไปเรียนรู้สิ่งต่างๆภายนอกไม่เคยมีดวงจิตดวงใดมาเรียนรู้ตัวเองเลย ถึงมาเรียนรู้ตัวเองก็เข้าใจตัวเองไม่ได้อีก เพราะปัญญาไม่มี จึงต้องรอมหาบุรุษรอพระพุทธเจ้าผู้มีปัญญามากมาชี้ พอพระองค์ได้แจ้งแล้วกว่าจะแจ้งได้ก็เอาชีวิตเข้าแลกกว่าจะได้มา ว่าจริงๆแล้วพระองค์พอได้แจ้งแล้วพระองค์ถึงมาเข้าใจว่ามันไม่ใช่การเอาร่างกายไปปฏิบัติ เพราะนั่นเป็นทางสุดโต่ง แล้วมันก็ไม่ใช่การที่หาอยู่หากินหาความสมอยากไม่ใช่เรื่องแบบนั้น แต่มันเป็นเรื่องที่รู้ตามความเป็นจริง รู้ความจริงว่าที่พูดอยู่นี้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของ เรียกว่าอนัตตา พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมเรียกว่าขันธ์ห้านะ มันเป็นอนัตตาทั้งสิ้น หมายความว่ามันไม่มีอะไรเป็นเราเลยอ่ะ สักแต่ว่ารู้ไปอย่างนั้นอย่างนั้น สักแต่ว่าปรุงแต่งไปอย่างนั้นอย่างนั้น เข้าใจไหม
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญาเก้า